นี่คือร้านข้าวสตูเกียดฟั่งร้านเก่าแก่ที่เปิดคู่ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลามากว่า 80 ปี ร้านข้าวสตูหมูที่ไปทีไรต้องไปยืนต่อแถวเพราะว่าคนเยอะมาก ซึ่งร้านนี้นะคะ นอกจากความอร่อยเขายังมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจด้วย ตัวร้านเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2480 บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยอยู่มากว่า 80 ปี แถมสตูร้านนี้นะคะเขาเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยสตูนี้นะคะเขาจะมีความผสมผสานกันระหว่างจีนกับฝรั่ง โดยใช้น้ำซุปกระดูกหมูต้มกับเครื่องเทศและหางกะทิแทนเนย ซึ่งเป็นส่วนผสมดั้งเดิมของสตูแบบฝรั่งทำให้รสชาติออกมาหอมกลมกล่อมและเมนูเด็ดที่นี่ก็จะเป็นข้าวสตู
วัตถุดิบหลักๆที่ใส่มาก็จะเป็นหมูแล้วก็เครื่องใน
เวลาทานก็จะนิยมกินกับน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ รสชาติสีสันจะคล้ายกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เขาจะได้ความเปรี้ยวจากน้ำตาลโตนดมันจะมีความหอมหวานอมเปรี้ยวทานแล้วสดชื่นสดชื่น ส่วนหมูกรอบจานนี้นะคะ ไปทีไรก็ต้องสั่งกรอบนอกนุ่มในทานแล้วกรึบมาก และอีกหนึ่งตัวเด็ด signature ของร้านนะคะ เขาจะเป็นซาลาเปาสูตรโบราณที่อัดไส้มาให้อย่างแน่นทั้งหมูไข่แดงกุนเชียงเห็ดหอมราคาดีๆเริ่มต้นที่ 30 บาท ใครมีโอกาสมาเที่ยวย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลานะคะ แนะนำว่าให้มาลองสักครั้งร้านเขาจะตั้งอยู่ในถนนนางงาม อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเลยค่ะ เขาจะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมง